ดอกห้าเทียนุกแวะมาออฟฟิศไอ้ก็เลยว่าเจ๋มาทักทายนิดนึง <laughs> เออมึงกี่ไห้เห็นหยังเป็นผู้ชายนั่นน่ะ มึงไห้ดิเนี่ยมึงว่าอยู่นี่มึงไห้ดิ <laughs> อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็ผ่านไปเฮ้ยเข้ากับพีมึงเลยว่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเออว่ะ เออเออเออเดี๋ยวรีบให้รีบทำเพลงนี้ออกมา <laughs> เขาจะว่าด่ากับคนใดด่าเขากับ ด่าแล้วเขาจะหามคนด่าเลยจีเนาะเขาหามไปไปดอกมันอยู่ที่เขาจะคิดแล้วเนาะ เนี่ยคุยกับนุ๊กคุยกับนุ๊กจริง นุ๊กธนดล <laughs> เออพี่ FC บอกว่าเออเป็นบทเรียนนะทุกคนมีอดีตเข้าใจกับพี่สิงห์เอาคอมเมนต์มาผมอยากให้นุ๊กฟังเอา พร้อมอุดหนุนค่ะ หนูเข้าใจนุ๊กเออเอาน้องๆน่ารักทุกคนค่ะ งั้นก็มีคนให้กำลังใจเยอะอยู่นะ กอดกอดค่ะกอดกอดค่ะรักเหมือนเดิม เอานี่เดี๋ยวพี่จะเปิดโฟนให้นุ๊กเดี๋ยวพี่ขี้เกียจใส่หู พี่สิงห์รีบทำเพลงเลย เอาคอมเมนต์มาเนี่ยนุ๊กฟังนุ๊กอยู่นี่ผมจะอ่านให้มันฟังเนี่ยเอา สู้ๆครับเอากอดค่ะสู้ๆค่ะเออเอา
ครับขอบคุณครับพี่ FC ทุกคนครับ
รีบปล่อยมาเลยเพลงนี้พร้อมเจ็บค่ะ <laughs> มากอดรักรักแก๊งคำหวานชื่อแก๊งนี้ไม่ได้มาเพราะโยกช่วย <laughs> นี่แหละมันมึนหลายอยู่ตัดหำมันถิ่มอยู่อยู่ตัดหำมันถิ่มมือแรกนี่แหละ กอดกอดค่ะรักนุกค่ะสู้ๆนะอยู่ข้างเสมอพี่สิงห์เปิดคอน้องหน่อยนี่ไงมันไม่คอไม่ได้มัน อันนี้อยู่เนี่ย มันยังไม่ได้แต่งหน้าเดี๋ยวเผื่อน้องมันในนี้อยู่ ข้างเสมอนะรักนะครับเอาเดี๋ยวนุกแป๊บนึงอย่าเพิ่งวาง เริ่มสู้ใหม่นะปล่อยผ่านอยู่ข้างๆเสมอโอ้คนให้กำลังใจเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราผิดพลาดแล้วเราก็ก้มหน้ายอมรับมันนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งใจทำงานของเราทำหน้าที่ของเรา มีบางคนที่เขารอดูงานของเราอยู่แล้วก็ยังให้กำลังใจนุกอยู่นะครับ
ครับไป
เอา กะจิว่าจังไดเนาะเขาก็ก้มหน้ายอมรับมันเท่านั้นแล้วสิ บอกมาบอกกับสิว่าเขาแก้ตัวไปอีกเนาะ
ครับไป
เออครับอายคือจังสิไห้นี่แหละครับอายครับอายเอาบ่กวนแล้วเตรียมตัวออกไปทำงานเดี๋ยวพี่ตามออกไป
ครับครับครับ
โอเคสวัสดีครับ <coughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละเนาะ ก็ได้ยินเสียง สุดท้ายแล้วคือบทเรียนราคาแพงทำให้เราเก่งขึ้น พี่ไม่เคยผิดหวังเพราะรักน้องในแบบที่เป็นน้องมาตั้งแต่แรก มาก่อนแม่ลูกอย่าร้องนะ เสียงสาวๆเด้เพิ่นมื้อนี้ กินได้นอนหลับบ่โว้มื้อนี้ แต่ละตัวมันอยู่เด้เนาะ เออเอา ก็ต้องเจอแล้วว่า แกงทำหวานบ่ได้มาเพราะโศกสวยนั่นแหละมันพากันซื้อตังซื้อแกงมันก็ ตั้งแบบมึนแล้วพวกข้านี่